สวัสดีค่ะ มาเจอแม่อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาแบบในงานรีวิว แต่ว่ารีวิวแบบว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวเครื่องดูดไรฝุ่นของ Xiaomi นะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้คิดจะซื้อนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงปีใหม่เนาะได้กลับบ้านแล้วก็ได้คุยกับแม่สามีก็เลยรู้สึกว่า อยากได้เครื่องดูดไรฝุ่นอะไรอย่างนี้ ไหนๆเราก็จะซื้อให้คุณแม่แล้วเนาะเราก็ซื้อมา2กล่อง อันนี้กล่องของคุณแม่ยังไม่ได้แกะนะคะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งที่เราสั่งมาคู่กันก็คือกล่องอันนี้เป็นกล่องที่2ซึ่งเราแกะไปแล้วเนาะเพิ่งแกะใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วก็ยังไม่ผ่านการใช้งานแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาใช้งานกันดู พอแกะออกมาจากกล่องแล้วสิ่งแรกที่เราจะเจอก็เจอคู่มือนะคะ จะเจอคู่มือกับไอ้แปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่2เราก็จะเจอแบบนี้เป็นตัวเครื่องดูดไรฝุ่นนะคะ ซึ่ง คุณแม่ไปดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าใช้ดีมากดูดไรฝุ่นได้ถึง 99% เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แถมมีแบบเซ็นเซอร์แบบว่าเครื่อง UV ที่ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ แบบนี้น่าสนใจค่ะ แล้วก็สำหรับไอ้ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา ทำความสะอาดเหมือนโซฟา ฟูกที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีแบบ ที่ แกะออกมาเป็น กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาได้เลย มันจะเป็นที่แบบว่าไรฝุ่นที่เราดูดเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะมาอยู่ในกล่องนี้ ไอ้ตัวนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยแบบนี้ เมื่อกี้คุณแม่ลองสำรวจดูละอึ๊บ ดึงแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องที่ เศษก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ มันก็จะมี2ชั้นด้วยกัน จะมีข้างใน อันนี้เป็นข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นข้างนอกเนาะ แล้วก็มันก็จะมี ตัวล็อก ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เป็นสัญลักษณ์ล็อกกับปลดล็อกตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ ถ้าสมมติว่าเราดูดเสร็จแล้ว แล้วเราจะเอาไปทำความสะอาด แล้วก็แค่หมุนหมุนมันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ดึงออกมา มันก็จะเป็นแกนแบบนี้ที่สำหรับแบบ เศษฝุ่นก็จะอยู่ติดแถวๆนี้ หรือบางทีก็อาจจะแบบออกมา เราก็สามารถถอดแล้วก็ไปล้างแล้วก็ตากแห้ง แล้วก็สามารถที่จะ มาใช้ อีกรอบได้เลย นั้นส่วนในตัวเครื่องนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบแผ่น ฟองกรองฝุ่นกรองไรฝุ่นเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทดลองใช้กับ ห้องนอนเราเลยดีกว่าเนาะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำการดูดที่นอนเราเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดูดผ้าปูที่นอนนะคะแต่ยังไม่ได้ดูดผ้าห่มดูดแต่ผ้าปูที่นอนกับหมอน ที่เราใช้หมอนกันอยู่แล้วเราก็จะมาลองดูกันนะคะว่า ดูดไรฝุ่นได้จริงหรือเปล่า แล้วเป็นยังไงกันบ้างผลเนาะ ลองแกะออกมาดู เฮ้ยทุกคน คือมันดูดไรฝุ่นหรือว่าแบบขนเล็กๆแบบ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเห็นเนาะเห็นชัดหรือเปล่า แล้วก็แบบยังมีเศษๆแบบเดี๋ยวนะ ในนี้ด้วยที่แบบ แอบน่ากลัวค่ะอันนี้คือดูดเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะดูดแบบว่าประมาณแบบบนที่นอนผ้าปูที่นอนแล้วก็บนหมอนของเด็กๆที่ ใช้หนุนกันทุกวันเนาะดูสิ มีฝุ่นแบบอย่างนี้เยอะแยะเลย เต็มเลยค่ะทุกคนดู คืออันนี้ยังไม่ได้ดูดแบบจริงจังเลยนะอันนี้แค่แบบว่าอยากจะแบบทดสอบดูว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราดูดแบบแป๊บเดียวมันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ถือว่าดูดได้โอเคนะคะสมกับราคาคุยที่หลายๆคนรีวิวว่าดีจริง ดีจริงค่ะแต่ว่าแอบหนักอยู่นิดนึงนะคะ แอบหนักแล้วก็เครื่องจะเสียงดังแบบนี้ค่ะ เสียงค่อนข้างดังแต่ว่าโอเคใช้ได้ผลลัพธ์โอเคเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดไรฝุ่นอยู่ก็ลองดูนะคะเครื่องตัวนี้เนี่ยคุณแม่ซื้อมาจากใน Shopee ในราคา 1,000 นิดๆค่ะแล้วก็บวกค่าส่งเข้าไปเนาะก็2เครื่องจ่ายไปอยู่ประมาณ 2,300 กว่าบาทก็ยังไงถ้าสมมติว่าใครกำลังมองหาเครื่องดูดไรฝุ่นอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่คุณแม่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วก็ตัวนี้ค่ะมันเหมือนแบบ น่าจะช่วยได้เรื่องของแบบการไรฝุ่นอะไรเงี้ยน่าจะได้ช่วยได้เยอะคุณแม่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านที่ มีทั้งคนแก่อยู่ในบ้านมีทั้งเด็กๆอยู่ในบ้านลูกๆรวมถึงคนที่เรารักทุกคนด้วยนะคะก็สามารถซื้อเครื่องเดียวแล้วก็ใช้กันได้ทั้งบ้านเลย ก็เดี๋ยวถ้ามีงานรีวิวที่คุณแม่คิดว่าใช้แล้วดีเดี๋ยวจะมาบอกต่อนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ